นี่ครับลองดูคันด้านหน้านะครับ อันนี้โรตารี่นะครับไปดูโรตารี่นะครับ PTO นะครับจะมี2ระดับนะครับ ครับอันนี้1นะครับ อันนี้2นะครับ ครับ โอเคครับลองขับดูครับอันนี้เราจะทดสอบเกียร์ high นะครับ ไล่เกียร์4นะครับ นี่นะครับเกียร์4นี่เกียร์5นะครับ อันนี้เกียร์6นะครับ ครับนี่เป็น low นะครับ low ก็เริ่มจากเกียร์1นะครับ เกียร์2นะครับ เกียร์3นะครับ ไอ้นี่ถอย low นะครับ อันนี้ถอย high นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ แล้วยกหางได้ปกตินะครับนะครับ นี่ครับ control อยู่นี่นะครับนี่เกียร์มือนะครับเร่งมือได้นะครับ ตัวนี้เป็น diff lock นะครับ PTO นะครับ โอเคครับผม